สวัสดีแม่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Idag ska vi eh, plocka, eh, vad heter det nu? Eh,
Björnbär.
Björnbär. Och alla får följa med oss och plocka
Mm.
i Family Fors in Sweden. Och nu börjar vi!
แต่ไทยค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะกับ Family Fors in Sweden อเล็กเพิ่นว่าสิพาไปเก็บอั่น Blackberry เนาะค่ะ อยู่ใกล้ๆบ้านนี่ล่ะ เดี๋ยวติดตามมาเบิ่งเนาะค่ะว่าเฮาสิได้บ่อั่น อั่น Blackberry มันมันสุกไปเนาะ โอเคเนาะค่ะ ตามมาเลยไปมาวิ่งที่ไหนไปเลยไปเลย
Bara inte du går och tittar in i kameran.
อือฮึ ก็ถือเป็นเป็นชื่อเถอะลูกถือสิค่ะเป็นโอ้เด็กสั้นๆก็ไม่behöver inte så. Ja, bra. ถือตะกร้าให้หน่อยก็ถือกันอย่างนี้ Hur många grader idag? tjugotre.
tjugotre.
ยี่สิบสามองศา อากาศยี่สิบสามองศาพี่น้อง
Ska jag gå där eller där?
มีแดดในบ้าน
Vad ska jag,
แดด
vad ska jag gå där eller där?
จ้า
Där.
ไปแล้ว
<laughs> Jag visste jag skulle gå här. Jag var faktiskt osäker. Men jag ska plocka. Vad?
นะ
Ska jag svänga in där?
Ja.
What?
ไปเก็บ björnbär ไปเก็บ Blackberry ไปเก็บ Blackberry ไป ไปเลย ไปเลย
Här är älskar skogen!
Det är skogen. Det är inte skogen. Det är ingen skog.
Här finns mycket
Så.
Här finns
Ja, ja.
säkert
Ja, Vad fin ja. Ja.
Vi kan över igen.
ฮะ
Jag var här. Här är det.
Björnbär.
Var?
Där.
Var där?
Vid.
Vi springer in där.
Ja.
På bron.
Mm. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Ja.
Vatten.
En fisk. Ja, en fisk.
Vi ska se om vi ser någon fisk.
มีปลาบ่
Jag ser någon.
มีปลาไหมอยู่ในน้ำมีปลาบ่ บ่มีปลาจักโต
Jag ser, jag ser fisk.
บ่
Där.
บ่มีปลาจักตัวบ่มีบ่มีปลาจักตัว
Det blir djupare vatten.
Nej, det var inga fisk. บ่มีปลาจักโตมิดอิ่มซิม
Det står helt still, det flyter inte.
Ja. นะน้ำมันน้ำไหล Jag kan prata engelska.
Va?
Jag pratar lite så.
Ja, prata du.
เห็นเนาะพี่น้อง อันมันอยู่ใกล้ๆบ้านหนึ่งเด้ค่ะหม้องสิมาเก็บอัน Blackberry นี่ เดี๋ยวสิพาตามมาเบิ่งเนาะย่างมาบ่ถึงห้านาทีก็ฮอดแล้ว
Vänta!
โอ๊ย เป็นหยังล่ะอเล็ก
Jag har någonting mellan skorna.
Ja ถอดออกตัวลูกถอดรองเท้าออก เพิ่นว่าอิหยังติดรองเท้าเพิ่นบ่นะหินเหรอวะ หินมันเข้ารองเท้าบ่ลูก มา กระเบียนตะเพิ่นว่า รอก่อนรอก่อน ก็มาดู Why? Bajs. Kanin. ขี้ขี้กระต่าย เสียงเฮลิคอปเตอร์บ่เนาะ
Skulle vi inte plocka här eller?
ฮะ
Ska vi inte plocka där?
Nej, det där är inte en björnbär. Det är någonting annat. Helikopter. Helikopter.
Så du filmar dig själv?
Ja. Pappa och Alex.
Hej då.
Pappa och Alex.
อ้ามื้อนี้แดดคักแดดแน่ เฮลิคอปเตอร์ที่ยังวะบ่แม่นเฮลิเฮลิคอปเตอร์ตำรวจอีกติ เมืองนี่มีแต่อัดแต่นี่ดูคัก วางวันศุกร์วันหนึ่งก็ยิงกัน จักแม่นหยัง โอ้ยมันแดงตัวนี่เบิ่งเด้อพี่น้อง นี่ล่ะอันต้นนั้น Blackberry เห็นบ่ คุณเจ้าเห็น Blackberry บ่ มันบ่ทันได้สุก อันสุกก็มีน่ะ หน่วยสุกนี่ หน่วยสุกมัน
Är det här vi skulle plocka eller?
Ja,
Titta här.
vi ska plocka här. อืมห้อยคนมาเก็บ
Aj.
อืม
Aj, aj, aj.
โอ้ย akta pappa เหยียบบ่ได้เด้อันเหยียบรองเท้าบางๆมันสอด เลยเด้หึ
Åh du.
Pappa, du ska inte äta, vi ska plocka.
มาพี่น้อง พุ่นน่ะ หน่วยมัน ปีนี้หน่วยบ่ใหญ่ปานใด
Mm.
ปีก่อนน่ะหน่วยใหญ่ใหญ่
Smaka.
เอาไปเฮ็ดแยมเหมือน Blackberry
Mm.
แซ่บคักเด่น อืม
Riktigt goda.
Ja.
เบิ่งอเล็กสิเก็บให้เบิ่งพี่น้อง อยู่ข้างในพู้นดำแต่ว่ามันคือสิเก็บยากแท้พู้นอยู่สูงๆพู้น พู้น คืออั่นมันคือกอบักเล็บแมวบ้านเราเนาะ <laughs> เนาะ ไปเก็บอยู่สิเข้าไปจั่งใดล่ะมีแต่หนาม เข้าไปเก็บทรงใด หนามคือหลายแท้ล่ะบัดนี้ หมู่ต่ำต่ำคนเก็บหมดแล้ว เด้อพี่น้องสิเก็บให้เบิ่ง สิเก็บออกมาให้เบิ่งเบิ่ง เห็นบ่พี่ Blackberry อืม อืม มันส้ม มันบ่หวานอะ ไว้ <laughs> เอาอะไรเก็บ เก็บให้ ให้เก็บให้พี่ๆน้องๆเบิ่งลูก โอ้ย titta visa mamma โอ้ยพุ่นน่ะ Blackberry นี่ทั้งหมดนี่เด้อพี่น้องน้ำเติมทั้งหมดแถบนี่ เป็นกอมัน กอหลายคนก็มา พากันมาเก็บ หมู่เขาเจ้าถางออกก็มีมันเริ่มดำแล้วพุ่นน่ะเออเออโอ้ย อืม อ่ามันเลย น้ำ น้ำปัก พุ่นน่ะ มันคือจั่งใดล่ะ อืม มันบ่ทันได้สุกหมดเดะนี่
Oj, oj.
คันมันสุกหมดแล้วมาเก็บไปเฮ็ด อั่น มาเก็บไปเฮ็ดแยม แซ่บ เนี่ย เอาไปกวนแล้วเฮ็ดแยม อเล็กซานเดอร์ försiktig ลูก ระวัง มันหนามเด้ลูก มันหนาม Försiktig. Du har inte kläder som är ลูกก็ใส่กางเกงขาสั้นใส่เสื้อยืดมาสิมาเก็บหมากอันนี้ Om du trampar på den, det gör ont, va?
Ja.
<laughs>
Det kommer
ฮะ
göra ont.
Ja. Hej hej. <laughs> หันมาเลย มีคนขี่จักรยานผ่านมา พี่น้องเลาสิไปไสบุพ่อใหญ่ เอาตายแล้วหนามปักขาเลา
Har du gossarna med dig? Va? Ja, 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 ja. Nej, det är inte.
Akta, akta.
Jag har bra.
อืม พี่น่ะ หน่วยมันแดง
Mamma.
ฮะ เออ Hämta den till pappa เอา Hämta en skål. บอกเพิ่นไปเอากล่องมาใส่ โอ๊ย ถุงมือก็บ่ได้เอามา ฮะ หนามก็สิปัก เบิ่งพี่น้อง พี่น่ะ ดำ หน่วยดำหน่วยงามคัก หือ เบิ่งป๊าป๊าเพิ่นเก็บได้หลายไป เพ่ อันมันสิเป็น Blackberry ป่าบ้านเรา มันก็ส้มส้มแหน่ หน่วยหวานมันก็หวาน รสชาติมันส้มส้มหวานหวาน คือบัก คือบักเล็บแมวบ้านเรา
Är de mogna? Ja, där är fåtal som är mogna. Och sen är det många som har torkat.
เอาเนี่ยพ่อใหญ่อันนั้นเลาก็สิมาเก็บนี่ตั่วนี่
Och inte kommit något regn.
พู้นน่ะเลาเอากระป๋องมาเลาสิมาเก็บตั่วนี่บัดใด
Ja, ja, ja.
อ๋อพ่อใหญ่เอ้ยข้อยก็ ว่าแม่นเจ้าสิมาหยัง <laughs> เลาก็มาเก็บคือกันพี่น้อง
Men det har väl med regnet att göra.
อืม เบิ่งเลาเข้าไปเก็บพี่น้อง ป๊าดข้างเทิงพู้นน่ะ Titta pappa. Den är hela då.
Vad är det?
Den svarta den upp.
Ja, ja, men jag, vi har ingen stege.
Oj, hörni, titta. Du fick en
Ja, jag har fått en sån. Jag vet.
en sån. En som också har det.
Kom hit här med den.
เบิ่งป้าป้าเพิ่นถูกหนามปัก Ja, därför jag sa till dig, det är måste försiktig, Alexander. Därför du måste man ha den ordentlig kläder. Man kommer skor och stövlar.
Det är inte lämpligt för mig heller.
Nej.
Det,
För.
Tyvärr.
Ja.
jag sa väl det är bra att ha vatten och, och papper.
มึงเห็นปะ น้ำปักเลือดขาอะไร Det här det gör ont också. Kanske vi måste komma till en annan dag.
Varför det?
Plocka.
Då är där ingen.
Mm. Den här.
Och jag
Då har vi, ja, varför använder jag inte stövlar va?
Titta den lilla.
Mm. Ja. Den använder jag inte stövlar och handskar. Helt mig. Oh. Nej, vi, jag tror inte att de mognar där.
Jo, de är mogna.
Därför. Alexander, försiktig.
jag är försiktig.
Jag får göra så.
Mm.
Jag får göra så.
Det har inga plåster.
Nej.
Det har plåster ติดมาน้ำน้ำปักเลยเห็นไป
Byta fot.
อืม
Pissakta dem där nere så du inte går in i dem.
อืม
Det var det pappa gjorde.
อืม Där, de där.
Jag går.
มึงเนี่ยคุณน่ะหลายอยู่เด้พี่น้องข้างเทิงแหมข้างล่างคนก็เก็บเอาหมดแล้วเนาะข้างล่างคนเก็บเอา หมดแล้วพุ่นน่ะข้างเทิงพุ่นน่ะดำปื้อๆอยู่เว้ยข้างในพุ่นน่ะเจ้าอุ่น
Aj, aj, aj. Ja.
Det sticker mig.
Vet jag inte. Han hade handskar.
อือฮึ พี่น้องมันเก็บย้อนเขาเก็บเอา
Nej, sätt inte den där. Ta upp den.
ได้หลายเลยพุ่นพี่น้อง Blackberry Blackberry มันมีแต่อยู่สูงๆพู้นน่ะ มันอยู่สูงๆพู้นต้องหาไม้มากองเอา เอาไม้มากองลงแล้วก็เก็บเอาจั่งสิได้ เพราะว่าหนามมันเจ็บ ปักแล้วคันอีกต่างหาก ต้องได้ใส่รองเท้าบูตมาพี่น้อง ใส่ถุงมือ ใส่รองเท้าบูต ใส่กางเกงยีนหนาหนามา บุกเข้าไปในป่ามันบัดนี้ <laughs> พู้นพ่อใหญ่เลาบุกอยู่พู้น Titta han. Han kämpar. <laughs> พ่อใหญ่นั่นเลาบุกเก็บอยู่ผู้เดียวเนี่ย Titta titta på. Kan du ta den? Den här. Jag får ta den fram.
Oh, aj.
Nej.
Här är det med så.
Ö. Ja. Filmar du eller inte?
Men faktiskt är det ju bra att
Ja. Oj. En till där. Upp där också. Ja, de där. Oh, det är en. Mm. Där. พ่อใหญ่เลาสูงๆให้เลาเก็บ Akta dig. Där. อืม หลายอยู่เดะอยู่หั้นเนาะ Det är mycket men det är svårt.
Nej, jag får inte.
Ja. Mm, akta.
Mm.
อืม
Ta den, Alexander.
Du kan.
เก็บเรียบร้อยแล้วพี่น้อง <laughs> พากันเมียบ้านเด้อบัดนี้ มันอั่น มันอิหยังเกาะ มันหลายอยู่แต่มันก็อยู่สูง ก็พากันได้เก็บได้ บ่หลาย หลายเติบ พอได้เอาไปกิน <laughs> อั่น มื้อหลังก็สิพากันมากับอเล็กอีกอยู่ดอก ต้องใส่รองเท้าบูตมา ใส่ถุงมือมาเนาะ อันนี้ใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวอยู่แต่ว่ามันก็ยังปักอยู่หนามมันน่ะ หนามมันแข็ง โอเคเนาะค่ะ เดี๋ยวอั่นก็สิพากันย่างกลับบ้าน อเล็กอยู่ไสล่ะ ว่าอเล็กซานเดอร์
Ja, ja.
มาลูก มาเร็ว Vad gör du? กินน้ำ Dricka vatten.
Jag hade
ซ้ำพาลูกมาย่างเล่น วันเสาร์วันอาทิตย์นั้นหยุด ไปเด้อโอเค โอเค
Inte
เนาะพี่น้อง อันนี้ล่ะค่ะบรรยากาศอยู่ใกล้ๆบ้าน เนาะสิให้เพิ่นย่างเข้าไป
Oj. Jag fick inte.
อืม
Vad är det där? Kan inte
ปลาเพิ่นก็ถืกอั่นหนามปัก <laughs> เลือดออก
Handskar med.
Men det är bara det Går, jag skulle ha på mig här.
อยู่ใกล้บ้าน
Ja.
ย่างมาบ่ไกล
Så vi ska måste ha handskar.
แต่ว่าอยู่บ้านอีกฝั่งหนึ่งก็มีอยู่ค่ะ ปั่นจักรยานไปอยู่ใกล้หม้อง
Man ska ha
อั่น สนามเด็กเล่น มันสิเป็นให้เก็บ เป็นหม้อง คนก็พากันไปเก็บอยู่ มันเกิดนำข้างทาง มันเกิดนำเลื้อยขึ้นนำข้างทาง Blackberry
Men varför ska vi inte gå hem?
เอามาใส่กับ อั่น คอร์นเฟลก อั่น อเล็กเพิ่นมักกิน
Det var det mamma sa kanske vi skulle.
เอาใส่กับคอร์นเฟลกแล้วก็ อั่น อาหารเช้านะคะ ซีเรียล สิใส่นมแล้วใส่โยเกิร์ตแล้วก็กินก็แซ่บ เอาไปกวนเฮ็ดแยมก็แซ่บ เอาไปเฮ็ดน้ำปั่นก็ได้ค่ะ ช่วงนี้ร้อนร้อนเนาะ เฮ็ดน้ำปั่นกิน โอเค อ่า นี่ล่ะทางกลับบ้านค่ะ สิย่างกลับบ้าน หลายๆนะคะที่ติดตามรับชมช่องไอ้ Family Fors มื้อนี้ก็มีแค่นี้ล่ะค่ะ พาทุกคนมาเก็บ Blackberry เนาะ ก็ขอบคุณที่รับตามที่ชม เอ่อ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องไอ้ Family Fors in Sweden นำเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ขอบคุณครับป๊าป๊าอเล็กซ์
ครับผมครับ
อเล็กซานเดอร์ Hej då ก่อนลูก Hej då ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ Hej då บ๊ายบาย